สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับใน channel YouTube Petr Boat นะครับเทปวันนี้ on วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแต่ว่า Peter Boat อัดเอาไว้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ เก้า นะครับเนื่องจากว่าวันอาทิตย์เนี่ยวันนี้ที่ on air เนี่ยผมอยู่ต่างจังหวัดพอดี แต่ข้อมูลวันนี้รับรองว่าเด็ดจัดเต็มแน่นอนนะครับใครที่ชอบฟังข่าวซื้อขายเชลซีอยากจะรู้ว่าภาพรวมตลาดนักเตะของเชลซีเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยจะซื้อประมาณกี่ดีลแล้วขาออกที่มันเยอะเนี่ยประมาณกี่ดีลนะครับวันนี้รวมให้แบบครบทุกตำแหน่งเป็นรายคนละเอียดแน่นอนใครชอบความละเอียดชอบความ hardcore หรือใครก็ตามที่เอาแวะเวียนมาชมช่องปีเตอร์โบ๊ทอาจจะไม่ได้มาชมทุกวันแต่ชมคลิปนี้คลิปเดียวจบจะทราบทิศทางตลาดของเชลซีแน่นอนบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นะครับแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับเริ่มจากนี่เลยใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆนะครับไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนะครับนำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia นะครับเป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยทางโรงเรียนยืนยันนะครับว่าจบเกรด สิบสอง เนี่ยสามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection แล้วก็สมสเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นั่นเองติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับแล้วก็เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับแล้วก็นี่ด้วยนะครับฝากแคมเปญดีๆของทาง Suzuki ด้วยนะครับบอกเลยว่ายอดเยี่ยมแน่นอนนะครับ You Drink Don't Drive ร่วมกันสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care นะครับเหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการเจอกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้นะครับที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศฝากไปอุดหนุน Suzuki กันเยอะๆนะครับแล้วก็ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันต้องจัดที่ร้านนี้เท่านั้นเลยนะครับ Kodcool Perfume นะครับมีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่น Dior Chanel Jo Malone มีเพียบนะครับแล้วก็เจ้าของแฟนเชลซีด้วยสอบถามได้ว่าคุณอยากได้น้ำหอมไปทำงานไปออกกำลังกายไปหาสาวๆมีให้เลือกซื้อกันสามช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada แล้วก็ TikTok นะครับซึ่งใน Shopee เนี่ยมีโค้ดส่วนลดจากช่อง Peter Boat ด้วยผมทิ้งไว้ด้านล่างสั่งครบ หนึ่งพัน บาทลดหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ใน TikTok ร้านเปิดใหม่ก็มีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษเพียบเต็มไปหมดเลยนะครับบอกเลยว่าใช้ดีจริงๆห้ามพลาดเด็ดขาดฝาก Kodcool Perfume กันด้วยนะครับโอเคมาเริ่มข่าวกันนะครับสรุปให้เลยผมจะไล่ตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูไปจนถึงกองหน้านะครับวิเคราะห์อัปเดตล่าสุดให้ฟังกันผู้รักษาประตูเนี่ยทิศทางของเชลซีก็คือเอดูอาร์เมนดี้หรือเกปาอารีสปาลากานะครับต้องย้ายออกจากทีมหนึ่งคนนะครับทิศทางมีโอกาสเป็นเมนดี้เพราะว่าไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่มีข่าวกับทีมในฝรั่งเศสที่ให้ความสนใจ ส่วนคนขวามือสุดนะครับอย่างเบตติเนลลี่เนี่ยคนนี้ต่อสัญญาไปแล้วอยู่ต่อแน่นอนนะครับจะเป็นผู้รักษาประตูมือสามของทีมเท่ากับว่าผู้รักษาประตูของเชลซีเนี่ยจากเดิมทีสามคนจะหายไปคนหนึ่งนะครับมันเท่ากับว่าจะว่างอยู่หนึ่งตำแหน่งนะครับเออหนึ่งตำแหน่งที่ว่าเนี่ยก็อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะครับกาเบรียล ซาโลนีนาผู้รักษาประตูดาวรุ่งของเราผลงานตอนไปเล่นฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ ดีมากนะครับไปถึงรอบแปดทีมสุดท้ายแต่ก่อนจะไปตกรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยคือแบบเก็บคลีนชีทรัวๆสี่นัดติดเลยนะครับสื่ออังกฤษอย่างฟุตบอลลอนดอนบอกว่าซาโลนีนามีโอกาสได้โชว์ฟอร์มช่วงปรีซีซั่นแต่ ท้ายที่สุดเขามองว่ามีโอกาสปล่อยยืมตัวสูงครับฟุตบอลลอนดอนบอกว่าอาจจะได้โชว์ของแต่ก็อาจจะโดนปล่อยยืมตัวอยู่ดีเพื่อไปเก็บเลเวลก่อนเพราะว่าอายุยังน้อยอยู่เลยดังนั้นถ้าเกิดซาโลนีน่ายังไม่ได้เก็บเอาไว้ใช้ถ้าปล่อยยืมตัวเนี่ยก็น่าจะต้องซื้อผู้รักษาประตูหนึ่งคนนะครับน่าจะนะครับคนที่จะเอามาเนี่ยน่าจะมาแทนโควต้าของเอดูอาร์เมนดี้จะเป็นเกรดที่เอามาแข่งกับเกป้าถ้ามาแล้วเทพก็เป็นมือหนึ่งคนใหม่หรือถ้ามาแล้วฟอร์มไม่เปรี้ยงมากก็อาจจะเป็นเกป้าต่อก็ได้แต่ต้องแข่งขันกันต้องมีประสบการณ์ตอนนี้บรรดาสื่อ tier สูงเนี่ยรายงานชื่อสามคนนี้เป็นหลักครับก็คือเอมิเลียโน มาร์ติเนสนะครับผู้รักษาประตูแชมป์โลกนะครับคนนี้ของแอสตันวิลล่าเป็นสื่ออาร์เจนตินาที่รายงานนะครับดาบิดรายาของเบรนท์ฟอร์ดสื่ออังกฤษบอกว่าราคาจะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์เพราะว่าสัญญาเหลือไม่เยอะแล้วก็มีคนที่รวบใหญ่สุดครับอันเดรโอนาน่าของอินเตอร์มิลานคนนี้แมตต์ลอพูดว่าเชลซีสนใจมาตลอดนะครับแล้วก็อินเตอร์ตั้งราคาเอาไว้ประมาณหกสิบล้านยูโรแพงไม่น้อยเลยครับเดี๋ยวต้องคุยกันนะว่าถ้ามันแพงขนาดนี้จะ work หรือเปล่าเท่ากับว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูเชลซีน่าจะซื้อหนึ่งคนน่าจะนะครับไม่ได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใช้คำว่าน่าจะแล้วก็น่าจะขายออกหนึ่งคนอาจจะมีเข้าหนึ่งออกหนึ่งนี่คือตำแหน่งผู้รักษาประตูของเรานะครับ ไปดูแบ็กซ้ายขวาครับ แบ็กซ้ายขวาของเชลซีตอนนี้มีอยู่สี่คนก็คือริสเจมกับเดฟเป็นฝั่งขวาเบนชิเวลกับคูคูเรยาเป็นฝั่งซ้ายแต่พี่เดฟกัปตันทีมของเราน่าจะโดนปล่อยตัวออกนะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นการปล่อยแบบฟรีๆเลยหรือจะเอาค่าตัวกลับมาสักเล็กน้อยแต่ว่าค่อนข้างชัวร์ว่าพี่เดฟจะย้ายออกนะครับตัวแทนพี่เดฟเนี่ยไม่ต้องไปกังวลนะครับเพราะว่าเชลซีไปซื้อคนนี้มาล่วงหน้าครับมาโลกุสโตนะครับเซ็นมาจากโอลิมปิกลียงทำให้ตำแหน่งฟูลแบ็กเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างสบายใจนะครับเพราะเหมือนที่บอกไป กราบขวาเนี่ยคุณได้กุสโตมาแข่งกับริสเจมที่เจ็บบ่อยกราบซ้ายคุณก็มีเบนชิเวลกับมาร์คคูคูเรยาไหนจะมีเจ้าหนูลูอิสฮอลอีกที่สามารถเล่นได้นะครับเรียกว่าฟูลแบ็กน่าจะเป็นตำแหน่งที่มีความกังวลน้อยที่สุดของเชลซีและเพราะแก้ล่วงหน้าตั้งแต่เดือนมกราคมไปเซ็นล่วงหน้ามาเรียบร้อยนะครับ มาดูตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟครับอ่าเซนเตอร์ฮาฟเตียโกซิลวา เวสลีย์โฟฟาน่า เบอร์โนบาเดชิล ได้ไปต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่คนที่ไม่ชัวร์ก็คือเทรเวอร์ชาโลบากับคาริดูคูลิบาลี เคสของคูลิบาลีเนี่ยมันยังมีสื่อ gossip ในอิตาลีครับ บอกว่าทีมในเกาโชสนใจอยากดึงกลับไปเล่น โอกาสย้ายถามว่ามีไหมมีนะ แต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเพิ่งมาแค่ปีเดียวนะครับ ส่วนชาโลบาเนี่ยอินเตอร์มิลานสนใจ เชลซีอยากขายมากๆ แต่เหมือนนักเตะอยากลองสู้นะครับ เชื่อกันว่าสองคนนี้คนใดคนหนึ่งน่าจะย้ายออก ซึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นของชาโลบามากกว่า เพราะว่า โอ้โห ทีมที่สนใจเขาแบบจริงจังและสื่อ tier หนึ่งรายงานด้วย The Athletic ยู เค รายงาน แล้วก็ค่าตัวเชลซีอาจจะทำได้ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ เพราะฉะนั้นชาโลบามีโอกาสสูงพอสมควร ทีนี้ครับ ถ้าจะปล่อยสักหนึ่งเนี่ย คนที่กลับมาเนี่ยมันจะไม่ใช่ตัวซื้อ แต่จะเป็นคนนี้กลับมาจากการยืมตัว ก็คือลีวายโควิลนะครับ ปล่อยยืมตัวไปอยู่กับไบรตันแล้วก็โอ้โหเล่นดีมากนะครับ แล้วก็คนนี้น่าจะได้โอกาสพอสมควร เพราะว่า เซนเตอร์เท้าซ้ายเนี่ยเบอร์โนบาเดชิลเจ็บยาว น่าจะพักจนถึงช่วงต้นซีซั่น ก็อาจจะเป็นลีวายโควิลที่ถนัดเท้าซ้ายเหมือนกัน ได้โอกาสไปก่อน แต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โปเชติโน่เนี่ยอยากเก็บไว้ใช้ แต่เหมือนไบรตันก็พยายามยื่นข้อเสนอตื้ออยู่นะ สามสิบ ไม่ขายใช่ไหมอ่ะยื่นให้ใหม่ สี่สิบ ซึ่งยังไม่รู้ว่าเชลซีจะยังไง แต่คิดว่าก็คงปฏิเสธอยู่ดีสำหรับ rate สี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งก็ควรปฏิเสธนะครับโหเราจะไปซื้อของเขานี่โกง ห้า หกสิบ เจ็ดสิบ ล้านของเรา สี่สิบ ใครจะไปขายนะครับ เท่ากับว่าเซนเตอร์ฮาฟมีโอกาสปล่อยหนึ่งคน แล้วก็อาจจะกลับมาหนึ่งคน จากนักเตะที่เราปล่อยยืมตัวออกไปนะครับ นี่คือกองหลังนะครับ อ่ะมาดูเรื่องที่มันซับซ้อนกันดีกว่า ผมว่าผู้รักษาประตูกับกองหลังมันมันไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ มันก็แทนกันคนต่อคน ไอ้ที่ซับซ้อนมันคือมิดฟิลด์ นะครับมิดฟิลด์ตัวกลาง คนที่อนาคตแน่นอนนะ แบบอยู่กับเชลซีต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแค่เอนโซเฟร์นันเดสครับ ที่อยู่ต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อมาเดือนมกราคม ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่แน่ไม่นอนหมดเลยครับ เช่นโควาซิชกำลังจะไปแมนซิตี้ เอ็นโกโลกองเต้ไปลีกซาอุ รูเบนลอฟตัชชิกแม้ดีลกับมิลานจะชะงักไป แต่โอกาสย้าย ไม่ว่าจะมิลานหรือทีมไหนก็ตามนะ โอกาสย้ายก็ยังสูง เดนิสซากาเรียส่งตัวกลับยูเวนตุสเพราะว่ายืมตัวมาแล้วไม่ใช้ออปชั่นเซ็นขาด แต่คนที่มีมูลค่าอย่างคอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ย จริงๆ ถ้าขายอาจจะทำเงินได้ถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ แต่ทิศทางก็คือ นักเตะไม่อยากย้ายอยากสู้ต่อ เพียงแต่ถ้าเกิดกาลาเกอร์อยากอยู่ต่อเนี่ยเรายังไม่การันตีนะครับว่าโปเชติโน่จะมองกาลาเกอร์เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางแบบเอนโซหรือจะมองเป็นกองกลางตัวรุกแบบที่แลมพาร์ดชอบจับไปเล่นกันแน่ จุดนี้ยังตอบได้ค่อนข้างยาก เท่ากับว่าขาออกมิดฟิลด์ถ้าไม่นับซากาเรียที่เป็นการยืมมาแล้วส่งกลับเนี่ยมันอาจจะมีการออก สามถึงสี่ คน สาม ก็คือโควาซิชกองเต้ลอฟตัสชีกและคนที่สี่ซึ่งไม่แน่ไม่นอนก็คือคอนเนอร์กาลาเกอร์ถูกไหมครับอันนี้ยังไม่แน่ไม่นอนว่าว่าจะเป็นยังไงทีนี้ครับพอมันเสียเยอะยังไงมันก็ต้องซื้อคนใหม่อยู่แล้วนะครับต้องซื้อคนใหม่ เอ่อไอตรงตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยมาริซิโอโปเชติโนชอบเล่นกลางคู่ ให้คิดแบบนี้แล้วกันกลางคู่เนี่ยก็ตัวเทคนิคคนหนึ่ง ตัวตัดเกมคนหนึ่งแบบแบบ basic แบบมาตรฐานเลยอ่าไอ้ตรงสายเทคนิคที่จะเอามาสลับกันเล่นกับเอนโซเฟร์นันเดสเนี่ย เดิมทีมันควรจะต้องเป็นโควาซิชคอยแข่งกับเอนโซ แต่พอโควาซิชกำลังจะย้ายออกต้องรอดูครับว่าเชลซีจะเลือก option ไหน อันแรกก็คือดันดาวรุ่งที่มีนะครับเช่นอันเดรซานโตส ดาวรุ่งบราซิลเชซาเรคาซาเดดาวรุ่งอิตาลีที่โชว์ฟอร์มฟีฟ่า ยู ยี่สิบ ขั้นเทพเลยนะครับแล้วก็มีคานี่ชุกูเมกาด้วยที่ซื้อมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์นะครับนอกจากนี้เชลซียังมีข่าวกับกาบรีเบกานะครับมิดฟิลด์ของเซลตาด้วยคนนี้ชอบเลี้ยงลุยก็มองข้ามไม่ได้เหมือนกันโอกาสที่จะซื้อก็มีหรือโอกาสที่จะดันดาวรุ่งจากที่มีอยู่สักคนก็มองข้ามไม่ได้เพราะว่าบทบาทนี้มันคือบทบาท rotation เอาไว้คอยช่วยทางเอนโซเฟร์นันเดสถ้าวันไหนเอนโซลงไม่ได้ก็ให้คนนั้นลงเล่นนะครับแต่ไอ้ตำแหน่งที่ต้องซื้อ big name แน่ๆเนี่ยมันคือมิดฟิลด์โควต้าของเอ็นโกโลกองเต้คือลำพังถ้ากองเต้ไม่ย้ายก็ต้องซื้อสักคนหนึ่งอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วนี่กองเต้ย้ายเชลซีอาจจะต้องซื้อกองกลางสายพละกำลังตัวตัดเกมเนี่ยสองคนนะครับ เพราะเชลซีเสียกองเต้ซากาเรียก็ส่งตัวกลับตอนแรกเนี่ย plan ของเชลซีคือจะเอามานูเอลอูกาเต้แต่เฮล นะครับอูกาเต้เฮลทำให้ตอนนี้โฟกัสมันไปอยู่ที่มอยเซสไกเซโดของไบรตันแบบเต็มตัวคนขวามือนะครับ tier หนึ่งอย่างฟาบิซิโอโรมาโนบอกว่าเชลซีเต็งนะครับเต็งอยู่ตอนนี้แต่แฟนเชลซีก็ผวากับคำว่าเต็งเหมือนกันเพราะว่าเต็งแล้วก็เฮลมาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเราเต็งอยู่นะซึ่งน่าจะต้องผลักดันให้ได้นะครับแต่ก็ต้องแข่งกับพวกอาร์เซนอลแมนยูลิเวอร์พูลที่เขาก็ให้ความสนใจเหมือนกันส่วนอีกคนนอกเหนือจากไกเซโด จะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยยังตอบยากแต่โดยส่วนตัวผมว่าควรซื้อไม่อย่างนั้นเดี๋ยวขุมกำลังเชิงลึกไม่เพียงพอนะครับเกิดไกเซโดเจ็บขึ้นมาจะเอาใครไปช่วยตัดเกมให้เอนโซล่ะถูกไหมครับคนคนนั้นก็มีข่าวเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอามาดูโอนาน่าของเอเวอร์ตัน คนนี้ตัวใหญ่พละกำลังดีชนได้ผมว่าคนนี้ไม่ได้ตัดเกมจ๋าเป็น box to box มากกว่าแต่พอมีทักษะการ tackle ผมว่าจะเล่นคล้ายๆซากาเรียนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือโรมิโอลาเวียของเซาท์แฮมป์ตันลาเวียนี่คือคนกลางนะครับตกชั้นไปค่าตัวขนาดตกชั้นแต่สื่อบอกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ติดตรงที่ว่าคนนี้ไม่ใช่สายตัดเกมครับ ยืนตำแหน่งกองกลางตัวรับแต่สไตล์เป็นสไตล์ครองบอลมากกว่ามีเทคนิคกล้าเลี้ยงในพื้นที่แคบๆไม่ใช่ตัว hard man ตัวตัดเกมสักเท่าไหร่ถ้าคิดจะเอามาตัดเกมเนี่ย มันอาจไม่ตอบโจทย์แต่ก็ไม่อยากให้มองข้ามชื่อของโรมิโอลาเวียเอาไว้เพราะว่าแมวมองของเชลซีชอบมากนะครับเท่ากับว่ามิดฟิลด์เนี่ยเมื่อเชลซีมีข่าวจะเสียเยอะขนาดนี้ สามถึงสี่ คนเนี่ย เป็นอย่างน้อยนะเป็นอย่างน้อยเชลซีอาจจะเอาเข้ามาใหม่สองคนก็ได้อาจจะเป็นการซื้อสองแล้วก็ดันดาวรุ่งสักคนหนึ่งนะครับนี่คือมิดฟิลด์ตัวกลางมันจะค่อนข้างซับซ้อนหน่อยนะครับ ไปดูกองกลางตัวรุกกันบ้างนะครับกองกลางตัวรุก คนที่ย้ายออกแล้วแน่ๆก็คือชูอัลเฟลิกซ์นะครับไม่อยู่ในแผนการทำทีมของโปเชติโนส่วนคนที่ย้ายมาแล้วแน่ๆก็คือคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูจากไลป์ซิกเหลือแค่รอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นซึ่งน่าจะมายึดตัวจริงในตำแหน่งกลางรุกแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่โปเชติโนชอบใช้ แต่จุดที่น่าสนใจก็คือ คนที่แข่งกับเอ็นคุนคูจะเป็นใครเพราะว่าอนาคตของไคฮาแวร์ตซ์กับเมสันเมาท์อ่ะยังไม่รู้จะเอายังไงดีครับคือถ้าเกิดทั้งเมาท์ทั้งฮาแวร์ตซ์ย้ายคู่ขึ้นมาเนี่ย เชลซีก็ต้องหาคนใหม่สักคนหนึ่งนะครับไม่อย่างนั้นจะเหลือเอ็นคุนคูคนเดียวแต่ก็เหมือนที่บอกไปเราไม่รู้ว่าโปเชติโนมองกันลาเกอร์แบบไหนแฟนบอลอาจจะไม่ปลื้มฟอร์มกันลาเกอร์นะครับผมก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่แต่นักเตะใจเขาอยากอยู่โปเชติโนก็ดูเหมือนจะชอบถ้าพอชมองเป็นเบอร์สิบ บางทีเชลซีอาจจะไม่ซื้อคนมาแทนฮาเวิร์ตซ์กับเมาส์ก็ได้ นะครับอาจจะไม่ซื้อกลางรุกเลยแล้วไปซื้อมิดฟิลด์ตัวกลางสักคนหนึ่งแทนนะครับในทางกลับกัน เกิดฮาแวร์ตซ์ไม่ได้ย้ายไปเรอัลมาดริดซึ่งข่าวล่าสุดก็คือมาดริดอยากได้นะแต่ไม่พร้อมสู้ค่าตัวหกสิบล้านยูโรรวม add-on เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่โอกาสดีลล่มก็มีแมนยูกับเมสันเมาท์โอกาสดีลล่มมีไหมก็มีเหมือนกันตัวนักเตะอยากย้ายแล้วล่ะแต่เชลซีขอค่าตัว rate อยู่ที่เจ็ดสิบล้านปอนด์บวกแมนยูพร้อมให้ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า มันก็ยังมีส่วนต่างกันเยอะอยู่แล้วถ้าเกิดเชลซีโก่งค่าตัวแพงเกินไปเนี่ยแมนยูอาจจะถอยดีลก็ได้แล้วสมมุติเกิดเมาท์ไม่ได้ย้ายฮาแวร์ตซ์ไม่ได้ย้าย เราอาจจะได้เห็นฮาแวร์ตซ์นะครับเป็นทั้งกลางรุก แล้วก็เป็นกองหน้าก็ได้ เมสันเมาท์เราอาจได้เห็นเขา cover standby ได้สองตำแหน่งเลยเบียดกลางรุกกับเอ็นคุนคูก็ได้หรืออาจจะไปเป็นปีกขวาก็ได้เพราะว่าตอนที่โปเชติโนคุมสเปอร์บางทีเขาชอบเอากลางรุกไปยืนปีกขวาอย่างเช่นคริสเตียนเอริกเซนหรือว่าเดเล่อันลี่นะครับสรุปแล้วตำแหน่งนี้ถ้าเมาท์กับฮาเวิร์ตซ์ย้ายแล้วพอชเกิดไม่ได้มองกาลาเกอร์เป็นกลางรุกก็อาจจะมีซื้อสักคนหนึ่งเหมือนกันแต่มันยังไม่มีข่าวชัดเจนครับแฟนบอลเชียร์เจมส์แมดดิสันผมก็เชียร์แต่ที่ tier หนึ่งรายงานตอนนี้ฟาบริซิโอโรมาโนไม่ได้พูดถึงชื่อเชลซีโรมาโนพูดถึงแค่สเปอร์กับนิวคาสเซิลแล้วก็มีจอห์นเพอร์ซี่ tier หนึ่งฝั่งเลสเตอร์ก็บอกว่าเป็นสเปอร์ที่เป็นทีมเต็งตอนนี้เพราะฉะนั้น ข่าวแมดดิสันกับเชลซีจากสื่อ tier หนึ่งยังไม่มีครับ มีแต่บรรดาบล็อกเกอร์ที่รายงาน ซึ่งความน่าเชื่อถือของบล็อกเกอร์บางอันแม่นก็มีแต่เอาว่ากันตามตรง มันก็ยังไม่เท่ากับพวก tier หนึ่งอย่างแมตต์ลอ tier หนึ่งสายเฉพาะทางหรือสายกลางแบบฟาบริซิโอโรมาโน ถ้าจะลุ้นแมดดิสัน ลุ้นได้แต่อย่าเพิ่งหวังเยอะ ถ้าจะหวังเยอะต้องไปรอให้พวกนักข่าวดังๆจริงๆรายงานก่อนนะครับ อ่ะทีนี้มาดูริมเส้นครับ ปีกซ้ายขวานะครับฮาคิมซีเยกมีข่าวว่าจะย้ายทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฝรั่งเศส ในเกาโช ในฮอลแลนด์ลีกเก่า หรือแม้แต่ลีกซาอุ คริสเตียนพูลิซิกมีรายงานจากสื่อ tier หนึ่งบอกว่านิวคาสเซิลกับเอซีมิลานสนใจ โอดอยยืมตัวไปแล้วไม่ปังครับ ไม่รู้เชลซีจะฝืนใช้งานต่อหรือเปล่า แต่ทิศทางสื่อบอกน่าจะต้องปล่อยแล้วล่ะ เท่ากับว่าปีกมีโอกาสปล่อย สาม คน ถ้าปล่อย สาม คนนี้ไปจะเหลือในทีม สาม คนก็คือโนนี่มาดูเอเค มิไฮโลมูดริก แล้วก็ราฮีมสเตอร์ลิง ซึ่งสล็อตมันจะว่าง หนึ่ง คน ปีกเนี่ย ถ้าเล่นปีก สอง ข้างมันก็ควรมีตัวจริง สอง สำรอง สอง รวมเป็น สี่ ถูกไหมครับ จุดนี้ต้องรอดูว่าโปเชติโน่จะเอายังไง ยังประเมินค่อนข้างยาก เช่น ถ้าเมสันเมาท์ไม่ย้าย พอชอาจจะนับเมาส์เป็นทั้งกลางรุกทั้งปีกเลยก็ได้ แต่ถ้าย้ายขึ้นมา แล้วเมาท์ย้ายฮาแวร์ตซ์ย้ายย้ายกันหมดเนี่ย มันก็อย่าเพิ่งมองข้ามโอกาสที่จะซื้อนะ แต่ส่วนตัวคิดว่าตำแหน่งปีกเนี่ยยังไม่ใช่ลำดับความสำคัญสูงสุด เพราะว่ามันไม่มีข่าว ราฟินญาที่เคยมีข่าวจากสื่อสเปนตัวนักเตะก็บอกเองไม่ย้ายอยากอยู่บาร์ซ่าต่อ แล้วยิ่งบาร์ซ่าไม่ได้ลีโอเนลเมสซี่ด้วย ราฟินญาเขายิ่งไม่ปล่อยอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นปีกเนี่ยถ้าเรามองจากขุมกำลังเชิงลึก อาจจะขาดสักคนหนึ่งแต่มันไม่มีข่าว ผมก็เลยมองว่าไม่ใช่ลำดับความสำคัญต้นๆที่เชลซีมองเอาไว้ เท่ากับว่าตำแหน่งเนี้ยเชลซีน่าจะปล่อยปีก สาม คน แต่ขาเข้าอาจจะมีสักหนึ่งหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับสำหรับตำแหน่งปีกนะครับ ทีนี้มาดูกองหน้าครับ กองหน้าจะมีความซับซ้อนคล้ายๆกับมิดฟิลด์ตัวกลาง คนที่มีโอกาสอยู่ต่อเยอะสุดคืออาร์มันโดโบรยานะครับ เพราะว่าเจ็บยาวไปนะครับ ปีที่ผ่านมายังไม่ได้โชว์ของเลย ปีนี้นักเตะไม่น่าจะอยากย้าย น่าจะอยากเล่นเพื่อโชว์ของหน่อยนะครับ แล้วก็น่าจะกลับมาทันช่วง pre-season ส่วนคนที่ย้ายออกแน่ๆก็คือโอบาเมยอง มีข่าวกับบาร์เซโลนาแล้วก็ทีมในลีกซาอุนะครับ คนที่ไม่แน่นอนเนี่ยหลักๆก็จะเป็นเจ้าหนูดาบิดดาโตรโฟฟาน่าไม่รู้ว่าเชลซีจะให้โอกาสไหมหรือจะปล่อยยืมตัว เพราะว่าก็มีข่าวกับหลายทีมอยากยืมตัวคนนี้เหมือนกันแววเขาใช้ได้นะครับ เป็นกองตรงหน้าที่กล้าเลี้ยงกล้าลุยนะครับ แล้วก็อีกคนที่อนาคตไม่แน่นอนก็คือโรเมลูลูกากู ตอบยากว่าพอชจะเอากลับมาใช้หรือ จะเป็นอินเตอร์ยืมตัวต่อ หรือถ้าเกิดพอชไม่เอาอินเตอร์ไม่เอาจะไปลงเอยกับทีมไหน อันนี้ก็ยังตอบได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นกองหน้าเนี่ยที่ออกแน่ๆมีแค่โอบาเมยอง แล้วไหนจะยังมีไคฮาวเวิร์ตซ์อีก ซึ่งเกิดสมมติฮาแวร์ตซ์ไม่ได้ย้าย พอชอาจจะนับฮาแวร์ตซ์เป็นกองหน้าก็ได้ ขนาดเมาท์ยังมีโอกาสนับเป็นทั้งกลางรุกทั้งปีกขวาได้เลยไง ฮาแวร์ตซ์ก็มีโอกาสนับเป็นทั้งกลางรุกทั้งกองหน้าก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามจากที่สื่อ tier สองหลายๆเจ้ารายงานนะครับ เขาบอกว่า หรือจริงๆ tier หนึ่งบางคนก็พูด คือต่อให้จะออกหรือไม่ออกกี่คนเชลซีก็น่าจะซื้อกองหน้าอาชีพอยู่ดี เพราะว่าเชลซีมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์ครับ มีข่าวหลักๆนะ ก็ สาม คนจากเซเรียอานะครับ มีดูซานบาลาโฮวิชของยูเวนตุส ราคาเนี่ย สื่ออิตาลีบอกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ วิกเตอร์โอซิเมนนะครับ สื่อบอกว่า หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร แพงมาก อาจจะจ่ายไม่ไหว แม้ฟอร์มจะเทพมากก็ตาม แล้วก็อีกคนหนึ่งที่สื่อรายงานก็คือลาตาโรมาติเนสของอินเตอร์ ราคาตอบได้ค่อนข้างยาก แต่ผมคิดว่า ไม่น่าจะถูกกว่าดูซานวลาโฮวิชนะครับ เท่ากับว่ากองหน้าเนี่ย ขาออกตอบยาก แต่ขาเข้าน่าจะซื้อหนึ่งคน สรุปนะฮะสรุปนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วตำแหน่งที่ซื้อแน่ๆนะ น่าจะมีน่าจะนะครับประตูหนึ่งคน มิดฟิลด์สองตัวรุกที่อาจจะเป็นกลางรุกหรือปีกหนึ่งแล้วก็กองหน้าอีกหนึ่งคิดว่า ซัมเมอร์นี้อาจจะมีประมาณห้าดีลสูงสุดนะน่าจะประมาณห้าดีลแต่สมมุติถ้าเกิดงบน้อยกลัว Financial Fair Play ถ้าต้องตัดงบขึ้นมาเนี่ย ตำแหน่งที่ต้องเอาไว้ก่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นกองหน้ากับสองมิดฟิลด์เพราะว่ามิดฟิลด์เป็นตำแหน่งที่เสียเยอะผมก็เลยมองว่า ไอ้ขาเข้าเนี่ยใช้ว่าขั้นต่ำสามแล้วกันสองมิดฟิลด์หนึ่งกองหน้าหรือถ้าเกิดดีๆหน่อยอาจจะไปถึงห้าดีลได้อันนี้คือเกรดที่เอามาเพื่อเป็น ชุดใหญ่นะครับไม่นับพวกแก๊งเซ็นเยาวชนนะครับน่าจะประมาณนี้สำหรับเชลซีนะครับ ไม่นับพวกที่แบบกลับมาจากการยืมตัวนะส่วนขาออกเอาเฉพาะที่แบบปล่อยทำเงินได้พวกส่งกลับอย่างเฟลิกซ์อย่างซากาเรียไม่ได้นับเอาขั้นต่ำก่อนผู้รักษาประตูหนึ่งกองหลังอาจจะหนึ่งแบ็คขวาอาจจะหนึ่งมิดฟิลด์ สามถึงสี่ คนมิดฟิลด์ตัวรุก หนึ่งถึงสอง คนนะครับปีกสามคนกองหน้า หนึ่งถึงสอง คนคือจับรวมแพ็กเกจหมดแล้วเนี่ยเชลซีอาจจะขายขั้นต่ำ สิบเอ็ด มากสุดอาจจะไปถึงสิบสามคนได้ต้องมาดูว่าแก๊งเนี้ยจะทำเงินได้กี่ล้านปอนด์แต่ผมว่ายังไงเกินร้อยล้านปอนด์อยู่แล้วครับเพราะว่าแต่ละคนชื่อเสียงมันก็ไม่ได้แบบหมูหมูถูกไหมเผลอๆถึงหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยจากรายชื่อ สิบเอ็ดถึงสิบสาม คนเบ็ดเสร็จแล้วทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออก นะครับรวมกันแล้วเนี่ยซัมเมอร์เนี้ยเราน่าจะได้เห็นทั้งดีลขาเข้าขาออกรวมกัน สิบสี่ถึงสิบแปด ดีล เบื้องต้นจากสถานการณ์จนถึงช่วงต้นเดือนมิถุนายนมันประมาณนี้ครับ สิบสี่ถึงสิบแปด ดีลขาเข้าขาออก แต่มันจะเพิ่มหรือจะลด ก็ต้องรอดูทิศทางหลังจากนี้นะครับ ก็หวังว่าคนที่มาดูคอนเทนต์วันนี้จะชื่นชอบกัน ผมก็ตั้งใจสรุปให้ครบเลย คุณใครก็ตามที่ไม่เคยมาดูข่าวเชลซีแบบจริงๆจังๆ ฟังคลิปนี้จบจะเห็นทิศทางแล้วว่าเออ ถ้าจะลุ้นนักเตะใหม่อยากจะได้นักเตะใหม่ในซัมเมอร์เนี้ยลุ้นตำแหน่งไหนได้บ้าง และคนไหนที่มีโอกาสย้ายออกบ้าง หวังว่าจะถูกใจคลิปนี้กันนะครับ ตั้งใจทำให้อัดไว้ให้ล่วงหน้าเลยนะครับ ก็ขนาดไปเที่ยวพักผ่อนนั้นหยุดผมอัดไว้ให้อยากให้แฟนเชลซีมีคลิปดูกันนะครับ ก่อนจากไปนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมอีกครั้งนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ Kodcool Perfume นะฮะ ใครกำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายไปจัดกันได้เลย Shopee ลาซาด้า TikTok มีครบเจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับ โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นะครับ เจ้าของแฟนเชลซีเหมือนกัน แล้วก็โรงเรียนยืนยันว่าเรียนจบสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้ด้วยนะครับ ฝาก Suzuki New Ertiga Smart Hybrid ด้วยนะครับ ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศขับดีแน่นอนนะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย